ได้ไงไม่รู้นะมังกรสองตัว
เชิญ
ผมบอกไม่ว่าทำอะไรก็จะมีคนสนับสนุนเกื้อหนุนจุนเจือเขาเรียกว่ามังกรเกี้ยวซองละหนึ่งร้อยบาทจะมีหมายเลขบอกได้เลยยกมือนะยกมือได้เลยโอ้โห ทำไมมันยาวมันใหญ่เนี่ยเนี่ย โอ้โหบารมีเฮ้ยรวยแน่นอนเว้ยโอ้โหรวยอยู่แล้วรวยยิ่งขึ้นเลยนะเอาครับนั่งดีๆนั่งดีๆนะครับก็ทางนู้นเลยแล้วก็เทียนชัยอย่าไปกินนะ เอาไปปั้นเป็นลูกอมนะเขาเรียกเทียนแห่งชัยชนะ
มาแล้วครับ คุณพลอยชมพู คุณพลอยชมพู
เอาครับเชิญครับ
นะครับ จากร้านพลอยชมพูเฟรชช็อป
เอาเชิญครับเชิญครับ
ได้นำเอาหมูสดเนื้อแดง จำนวนสองร้อยกิโล
เอาใครจะบูชาหลวงทวดเชิญด้านหลังใครจะบูชาซองอั่งเปาด้านหลังนะ
มาถวายหลวงพ่อ ให้เข้าโรงครัว
อั่งเปาซองละหนึ่งร้อยมังกรเกี้ยว
ให้เข้าโรงทาน ขณะนี้ ได้นำเนื้อหมูดังกล่าว มา มอบให้ทางเจ้าหน้าที่โรงครัวที่โรงทานของวัดสว่างอารมณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วมูลค่า
เอาครับ ครับชุดนี้ดีนะชุดนี้นี่ยาวหมดเลยนะ
เป็นเงินหมื่นเลยนะครับขอขอบคุณขออนุโมทนา
ครับชุดนี้ยาวเอาหนูออกมานี่เลยเดี๋ยวออกไปข้างหลังเลยยาวข้างหลัง
นะ คุณพลอยชมพู
ครับ
ศูนย์ คุณพลอยชมพู
เอาครับอธิษฐานดีๆนะคุณหนู
สุนทรธีรธรรมและครอบครัว อยู่ถนนทหารบกอำเภอเมืองนครปฐม นำหมูมาบริจาคเข้าโรงทาน
เอาซองอังเปาซองอังเปานี่กินพันล้านเนี่ย
ใช้เลี้ยงพี่น้องประชาชน สองร้อยกิโลนะครับ ท่านที่มาจากทางหน้าโรงเรียนมาจากทางด้าน
เอาเชิญครับเชิญครับ เอาครับตั้งใจนะคุณหนู
ไอ้ไข่ เด็กวัดสว่างอารมณ์ ทำบุญทำทานขอเลขขอโชคเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ โอ้โหนี่
อย่าลืมมาปิดทองลูกนิมิตกันนะครับ
มั่งคั่งมั่งมี ครับความสวยคงทนตลอด
ปิดทองลูกนิมิตให้เดินตรงมาที่ที่โบสถ์
ชีวิตการงานจะมี
ข้างๆโบสถ์จะมีศาลากองอำนวยการ
โอกาสเดินทางไปต่างประเทศรวยรวยเฮงๆครับ
ที่นี่ นะที่นี่
เชิญครับคุณหนูเชิญนี้เลย
ท่านจะ
ทางนี้เลยนะรับกล่องนู้นเลยนะครับกล่องนู้นเลยนะครับ
มาทำบุญ เปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนทอง ทำตามกำลังศรัทธาไม่ได้กราบเรียนว่าเท่านั้นเท่านี้
เอาครับก็ สาวตาเทียนเป็น
เสร็จแล้วหลายท่านมีความประสงค์จะขอแลกแบงค์ย่อย
ครับ
ก็ขอแลกขึ้นไปสองร้อยสามร้อย
ครับนางสาว สันบูรณ์ใช่ไหม
เพราะว่าแลกไปทำไม
สันบูรณ์ประกอบแสง
คุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่ตั้งใจจะแลก
พร้อมด้วยครอบครัวก็ทำบุญแผ่นทองหนึ่งกล่องห้าร้อยบาท นะ แล้วก็
เพื่อว่า
กล่องเดียวมันก็ฟังดิมันก็เขาเขียนกล่องเดียวมาสองกล่องได้ไง
จะนำไปทำบุญให้กับวัดต่างๆเก้าวัดด้วย
เออ
เขาเรียกว่าทองรับไปเก้าแผ่น
มันคนละชื่อ เออ
สิบแผ่น
อเนกพิมพาปราณีแสงน้อยคุณ
ปิดพระประธานหน้าโบสถ์หนึ่งแผ่น ปิดลูกนิมิตวัดแรกเก้าแผ่นหมดแล้ว
ยุพดี วง ปัจยานนท์นะครับก็แผ่นทองอีกหนึ่งกล่อง
ไม่ต้องตกใจครับ แจกไปแจกไปทองหยอด
ห้าร้อยบาทเอาถวายหลวงพ่อ
หยอดตู้วัดแรกไปหนึ่ง
ถวายถวายเลย
ยี่สิบบาท
ครับเอาวางไว้ถวายเลยเอาวางไว้ตรงตรงนี้เอาวางเลยครับ
หยิบทองขึ้นมาอีกสิบแผ่น เก้าแผ่น ปิดไปปิดไปเก้าเก้าลูก
เอาวางไว้เลยโอเคครับโอเค
เจอตู้บริจาคหยอดไปอีกยี่สิบ
นะ
เราได้มีส่วนร่วมทำบุญ
ครับครับครับโอเค
ทุกวัดทุกวัดที่มาขอรับบริจาคลูกนิมิต
ครับโอเคครับ แผ่นทองสองกล่องมีอะไรบ้าง
จากทางวัดสว่างอารมณ์จากหลวงพ่อแป๊ะ
อ๋อครบเจ้าเดียวเหรอ
ซึ่งงานแบบนี้
สองเก้า
นะปิดทองลูกนิมิตเก้าวัดเก้าสิบเก้าลูก แจกจ่ายไปทั่วประเทศ
เก้านะ
ทำมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นปีแรก
ครับซองอังเปานะฮะเชิญนะครับหนึ่งร้อยบาทเชิญเลยนะครับหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอด
ปีนี้เป็นปีที่สิบห้า ผ่านมาแล้วสิบสี่ปี
สองร้อยบาท
มีวัดต่างๆที่มาขอรับลูกนิมิตไป
ประกันคุณภาพ หลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดนะครับ
ผูกพัทธสีมา ในประเทศไทยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัด
ครับ สาวน้ำ
ในประเทศลาวที่แขวงคำม่วน
หลังลงยันหลังมือใครที่อยากมีความประสงค์จะลง
หนึ่งวัดรวมเป็น
ท่านละสองร้อยบาทต่อด้านหลังเลยนะ
หนึ่งร้อยยี่สิบหกวัด
ครับเดี๋ยวจะมีกำไรให้ท่านเลือกสองแบบ
ปีนี้อีกเก้าวัด เก้าวัด
กำไรปีเสียและกำไร
นะจบก็จะมีวัดที่รับอานิสงส์
เชือกแดง หินรวยหินถูกหวย
รับ ลูกนิมิตจากทางหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์
หินเศรษฐี แล้วก็หินสวย
ไปรวมทั้งสิ้นเป็น
อ่าเลือกเอาครับ
หนึ่งร้อยสามสิบห้าวัดโอ้โห นะครับเป็นการช่วยเผยแพร่พระพุทธศาสนา ให้วัดเกิดใหม่ที่ยังไม่มี
โอ้โหนี่ฐานะมั่นคงเลยนะ
โบสถ์ ที่โบสถ์ยังไม่สมบูรณ์ ยังทำสังฆทานไม่ได้
ยาว ฐานมั่นคง
ก็จะได้ทำสังฆทานได้สวดโอวาทปาติโมกข์
ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองอายุยืน ต่อไปนี้จะรวยรวย
นะครับหรือจะบวชพระบวชใหม่
ครับเอามาพี่ครับทางนี้อ่ามามานู้นเลย
ศาสนาพุทธก็จะได้ แทรกแซงไปยังทุกมุม
มานะเออ
ทุกหนทุกแห่งไม่ว่าจะในท้องถิ่นหรือว่าต่าง
นั่งนี่ก่อนนะ
ขออนุญาตลูก
มาใครมาคนเดียวเหรอ
ไปทำบุญลงยันมาแล้วโชค
นั่งก่อนนั่งก่อน
คุณแม่ขอให้โชคดี
เอาครับก็เชิญนะครับ ลงยานหลังมือนะ ครับก็ ก็ไปต่อเลยต่อข้างหลังเลยไปต่อข้างหลังเลยไปไปสามตาเทียน เอาออก เอาพี่พี่ออกมาออกมาออกไหมเอาไหม เอาไหมเอามามาต่อข้างหลังอันนี้มารับไปสามตาเทียน
ครับครับ
อีกสอง อีกสองไม่เป็นไร
แผ่นทอง
อีกสองท่านไปสามตาเทียนเลย
ใครอยากทำบุญก็
ครับทันทีเลยสามตาเทียนก็ไปบอกเจ้าหน้าที่ต่อด้านหลังได้เลยนะครับ
ห้าร้อยบาทอ่ะ เอง ได้ยินป่ะ
เอาโหนี่ก็ยาววันนี้นะเป็นวันดีเป็นวันเฮงเป็นวันรวยทุกคนเข้ามา
เนี่ย เวลานี้เจ้าตัวมาแล้ว
ทำพิธีเสริมเพิ่มเติมต่อชะตา
ตอนนี้เรา เดินหน้าไปรู้ไม่ใช่
ยาวแข็งแรงแล้วก็เอาไปปั้นเป็นลูกอมนะอย่าไปกินนะเทียนที่อยู่บนหัวอย่าไปกินนะ
คนทางนู้น คนทางก็มา คุณพลอยชมพู
ไปปั้นเป็นลูกอมเป็นเทียนชัยเทียนชัยชนะ
สุนทรธีรธาดา บก และครอบครัวจากร้านจากบริษัทพลอยชมพูเฟรชท็อป พูดไปไม่ใช่ ได้นำหมูเนื้อแดงจำนวนสองร้อยกิโลกรัม นะมาถวายเข้าโรงครัว ครับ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 คือเอามาทีเดียวทำไม่ทัน จะเสียหายถ้าถ้าถ้าเย็นไม่ถึงถ้าเย็นไม่ถึงแล้วเดี๋ยวจะเสียหายอันนี้ใช่ไหมเท่าแก่ผู้ชาย ครับ
เอาครับก็อาจารย์แป๊ะกำลังประกอบพิธี
ร้อยกิโล เชิญเชิญ
เสริมเพิ่มเติมต่อชะตาก็คือ
วันนี้ คือบริจาคไว้สองร้อยโล
สาวน้ำตาเทียนนะ
ถ้าเอามาให้มันบวกเลยแล้วมันจะมีตู้เย็นที่เย็นไม่ถึงก็เดี๋ยวจะเสีย
ครับ อ่า ครับ ตั้งใจให้ดีนะตั้งใจให้ดีครับ
จะทยอยมา จะประสานงานจะทำโรงครัว โรงทานของวัดสว่างอารมณ์นะครับวันนี้คุณพลอยชมพูพร้อมด้วย
เอาครับทุกท่านที่มาก็ขึ้นไปปิด
ครอบครัว นะลูกๆหลานๆ
ทองลูกนิมิตเก้าร้อยเก้าสิบเก้าลูกหรือท่านที่จะเป็นเจ้าภาพข้าวสารถุงละห้าสิบบาทก็เชิญครับ
พี่ๆน้องๆสามี จากบริษัท พลอยชมพู เฟรชช็อป
ไปเขียนชื่อเขียนนามสกุลข้าวสาร หอมมะลิ
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า
อย่างดีถุงละห้ากิโล
หมูสดนะครับมาถวายเพื่อทอดพระเข้าโรงครัวเพื่อเข้าโรงทาน
ถุงละห้าสิบบาทเป็นข้าวสารของวัดสว่างที่ถูกที่สุดในโลกนะครับ ถุงละห้า
นะครับ
ครับเชิญเลยครับ
ขอขอบคุณขออนุโมทนาด้วย
เอาครับเชิญครับเชิญครับ ครับก็ท่านที่ประกอบพิธีเสริมเพิ่มเติมต่อชะตาวันนี้ถือว่า
พี่น้องแท็กซี่เขียวเหลืองส่งผู้โดยสาร
ประสบความสำเร็จ
ลงแล้วก็ลองดูไว้
นะครับวันนี้เป็นวันดีเป็นวันราชาแห่งฤกษ์เป็นวันอัคโนฤกษ์เป็นวันเทวีฤกษ์
ประตูหน้าร้านค้าถ้ามีช่องว่าง ขอแทรกหน่อยหรือว่า มาส่งอย่างเดียว
และเป็นฤกษ์ที่ดีๆนะครับอาจารย์แป๊ะ
รถสาธารณะจะจอดรอ ก็แล้วแต่นะครับ
ครับตอนเช้าก็ได้มีฝนตกมา
โตโยต้าวีออสสีดำ
ฝนคือน้ำ เทพมนต์น้ำทิพมนต์ที่ลงมาชำระล้าง
ช่องว่างที่หลังคามีกรวยยางอยู่ตรงนี้ห้ามจอดตรงนั้น
สิ่งที่ไม่ดีให้มาลายหายสิ้นครับก็เหลือแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลครับ
ขออภัยครับหัวโค้งหัวมุม ตรงนี้จอดไม่ได้ครับ เอ็ม จี เอ็ม จี เลื่อนไปหน่อยครับเพราะว่าเก่าถอยหลังจอดได้ตรงนู้นถ้าช่องว่างเข้าไปเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ ที่ให้ความร่วมมือขอขอบคุณนะครับ
เอาครับเชิญครับเชิญครับ
โตโยต้า วีออสสีดำส่งผู้โดยสารลงเสร็จแล้วก็ลองเลื่อนเลื่อนไปดูมีช่องว่างข้างหน้าพอจะแทรกพอจะเสียบได้ก็เชิญเชิญนะครับ นั่นแหละข้างหน้าขอเขาเสียบหน่อยบางหน้าร้านค้าหน่อยนะครับก็ หิวหิวมาแต่ไกลยังไม่ได้ทานข้าวกลางวันก็เอารถไปไปเสียบแล้วก็ รับประทานข้าวขนมจีนกันก่อนหอยทอดอะไรต่างๆก๋วยเตี๋ยวสุกี้มีหมดตรงนั้นแล้วก็อาหารตามใจสั่งก็มีตรงนั้น หรือจะมาง่ายๆมากินก๋วยเตี๋ยวผัดไทย นะมากินผัดไทยผัด เขาเรียกว่าผัดมาม่า
เอาเชิญครับเชิญครับเชิญ ครับ
กินง่ายสะดวก
เอากล้องให้กับเจ้าหน้าที่ของวัดเลยนะครับเชิญเลยนะครับ
ช้อนมีส้อมพลาสติกให้ไว้บริการ อยู่ทางไปหลังโรงเรียนนี่แหละครับชุดนี้มาชุดใหญ่ใส่เสื้อแดงมาเฮงเฮงสวัสดีครับเลี้ยวขวาไปเลยลูกเลี้ยวขวา
จาวะหัง นิพพานัง
ข้างในกำลังทำพิธีลงยันหลังมือ
โหตุ ปัจจัยข้าพเจ้า
ใครที่ต้องการจะโชคดีมีลาภ
หากว่าด้วยความบริสุทธิ์
ต้องการที่ว่าจะในมือของเราเนี่ย
ขอบูชาพระพุทธ
ครับเทียน
บูชาพระธรรม
เอาเก็บไว้ได้เก็บไว้ก่อน
พลิก
ถวายพระสงฆ์
ร้ายกลายเป็นดี
จิตใจฉันตรง
หยิบจับอะไร
ไม่เก็บตังค์
กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมด
ตรงต่อพระนิพพาน
นะครับก็
ขอให้พบดวงแก้ว
เข้าไปต่อคิวได้เลยถ้าใครไปรอบริการครับพี่น้อง
ขอให้คาดแคล้วหมู่มาร ขอให้เกิดทันพระศรีอาน นิพพานะ ปัจจโยโหตุ
ข่าวดี
ปัจจัยข้าพเจ้า
ท่านใดที่มีความประสงค์
ร่วมบริจาค
เอาครับเอาครับเชิญครับอย่าลืม
จะเป็นเจ้าภาพช่วยทางวัด
ให้ลงทานสะพานตรง
ทวงโทรศัพท์คืนด้วยนะ
ช่วยวัด
ท่านที่
ต่างๆเข้า
ขอส่วน
ให้
วัด
กุศล
ถ่ายนะทวง
ของลูกนิมิต
จงนำมาส่งเสริม
คืนด้วยนะครับ ครับโอคนนี้ก็
ช่วยกันบริจาค
ให้
ยาวนะ
ช่วยกันเป็นเจ้า
ข้าพเจ้า
ขา
ภาพลูกนิมิตหน่อย
ครอบครัวข้าพเจ้า
มั่นคงยาวชีวิตการงาน
เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตหนึ่ง
บริวารข้าพเจ้า
ชีวิตครอบครัวก็จะ
ที่อยู่ที่
ช่วย
ประสบความสำเร็จ
อาศัย
คนละ
นะ
ข้าพเจ้า
หนึ่งลูกลูกละ
ครับ
จงมีแต่ความสุข
หนึ่งพันบาท ราคาจริง
จงมีแต่
ครับ
ลูกละ
ความ
เชิญเลยครับเชิญ
ห้าพันห้าร้อย
เจริญ
เลยครับ
บาท
จงมีแต่ ความรุ่งเรือง
หลายๆคนช่วยกันได้ห้าคน
จงมีแต่ความร่ำรวย
หลวงพ่อออกห้าร้อย
ด้วยอายุวันนะ
ชาวบ้านช่วยกันหลวงพ่อคนละพันห้าพันได้หนึ่งลูก
สุขะภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ
ทั้งหมดใช้เงินสี่แสนกว่า
ทุกวันทุกคืนเถิด
ไม่มี
ครับ
ส
ใครช่วย
ก็
าธุโยมก็ปัจจัยส่งตู้
หลวงพ่อก็จะหนักมาก ค่าค่าไฟค่าน้ำ
แล้วโยมก็นำข้าวสารเนี่ยไป
ครับเชิญครับเชิญ
ไฟสว่าง
อธิษฐาน
ครับ
ลงเดือนละเป็นแสน
อุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราที่หาพระเงินพระทองอ่าโยมก็ถวายข้าวสารตรงนั้นก็
ค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็ถาวรวัตถุจุดนั้นจุดนี้ปากกาท่อแตกกระเบื้องแตก
เอายกไป
ของเสียเครื่องเสียงชำรุด หลอดไฟขาด เป็นภาระทางนั้นเพราะฉะนั้นท่านจะทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟ
ตรงนี้เข้าแถวเฉพาะคนที่จะเข้าพิธีลงยันนะครับเข้าพิธีลงยัน
ทำบุญ ช่วยบูรณะปฏิสังขรณ์ทำบุญซื้อที่ดิน ทำบุญใช้หนี้
โยมเดินทางนี้นะโยม
ดินที่ถมที่
ทำมา
ที่ลานจอดรถ
เดินทางเข้ามาเลย
ก็ติดต่อได้บางคนต้องการบริจาคซื้อที่ดินโดยตรงขึ้นไปบนโบสถ์เลย อยู่หัวมุมทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
เอาเงินจากเงินพนมมือเคารพเงินไม่ต้อง
นะทำบุญตามศรัทธาเราจะมีโฉนดให้
นะ เอาพนมเงินปาตัง
เป็นโฉนดจำลอง
สุทินัง
หลายคนโชคดีเอาเลขหมายโฉนดไปซื้อหวยออกปังๆถูกรางวัลที่สองถูกรางวัลที่สี่มาแล้ว
พระเมธานัง อาสาวะ พยาวหัง นิพานัง โหตุปัจจัยข้าพเจ้า
และช่วงเวลานี้
หามาด้วยความบริสุทธิ์
ใครอยากจะทำบุญ
ขอ
ครับ
ข้าวสาร
บูชา
ก็เชิญเลยนะครับ
ทำบุญข้าวสาร
บูชา
เดี๋ยว
ไม่มีคำว่าเจ็บไม่มีคำว่าจน
ถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนง
ภายในเต็นท์อำนวยการอาจารย์สุชาติกำลัง
ตนต่อปณิธาน ขอให้ครอบดวงแก้ว
กล่าวนำถวายข้าวสารอยู่
ขอให้คลาดแคล้วหมู่มาร
ทำบุญ
ขอให้เกิดทันพระสีมาน
บริจาคข้าวสาร หนึ่งลูกลูก
นิพพานะ
ลูกละห้าสิบบาท
ปัจจโยโหตุ ปัจจัยข้าพเจ้า
นะครับถ้าอยากทอนก็สองกระสอบสองลูกหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ร่วมบริจาค ซื้อข้าวสาร ให้ลงทานวัดสว่างอารมณ์
เชื่อกันว่าทำบุญด้วยข้าวสารนี้
ขอบุญกุศล
อานิสงส์แรงนะครับ
จงนำพาส่งเสริม
ท่านจะไม่มีคำว่าอับจนไม่มีคำว่าอดอยาก
ให้ข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า บุตรบริวารข้าพเจ้า
มีแต่จะมั่งมีร่ำรวยมั่นคง
ที่อยู่ที่อาศัยข้าพเจ้า
ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นทุกวันเลย
จงมีแต่ความสุข
ทุกปีเลยตลอดไป
จงมีแต่ความเจริญ จงมีแต่ความรุ่งเรือง
ส่วนเจ้าภาพลูกนิมิตนะครับติดต่อในที่อำนวยการ
จงมีแต่ความร่ำรวยด้วยอายุวันนะ
ผมมีหน้าที่ชี้แจงประชาสัมพันธ์
สุขังพละปฏิภาณธนสารสมบัติ
ไปถึงก็ บอกว่าเอา
ทุกวันทุกคืนเถิด
เอาเอาโทรศัพท์
วัตถุประสงค์คุณ
ส
โทรศัพท์
ฉันจะมา
าธุ
ถ้าไม่เอามาบอกนะให้
ทำบุญเป็นเจ้าภาพลูกนิมิต
แล้วก็โยมก็
อภิวัตบอกเลยนะ
เจ้าหน้าที่
ข้าวสารไป
ก็จะมีซองสีชมพู
โยม นะท่านที่ถวายทานแล้วเนาะ
ให้ท่านเขียนชื่อนามสกุล
เอาครับเชิญเลยครับ
แล้วก็
น้ำตาเทียน
วัตถุประสงค์คือเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตหนึ่งลูกเขียนไปหนึ่งพันบาท
ครับเสริมเพิ่มเติมต่อชะตาถือว่าเป็นพิธีที่
เป็นเจ้าภาพทองคำแผ่นหนึ่งขีด
ขลังและศักดิ์สิทธิ์นะ
ก็เขียนไปห้าร้อยบาท
ครับเป็นพิธี ที่อาจารย์แป๊กนะได้ประกอบพิธีธรรมในวาระพิเศษ
รวมแล้วหนึ่งพันห้าร้อยบาท ถ้าท่านจะทอดจะมอบ
ก็เชิญเลยนะครับ
ลูกหลวงนะครับเครื่องทรง
ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานให้ดีครับ
ผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วลูกขนาดใหญ่
ไปนั่งต่อทางโน้นตรงโน้นเลยเดี๋ยวพ่อที่เห็นไปนั่งทางโน้นดิ
ให้ท่านไปบูชากัน ที่บ้าน
เออไปนั่งตรงโน้น
หนึ่งลูก
ครับเดี๋ยวจะมี
หลวงพ่อจะได้เดิน
และมี
กำไรมาให้
มา
ของดีมอบให้เป็นวัตถุมงคล
เลือก นะ
แต่ตอนนี้
เลือกเลือกกำไรอย่างหนึ่งเลือกสองข้างไอ้อันนี้
แต่ตอนนี้ อยากจะเชิญชวนให้ท่านไปจองคิว
อันนี้เป็นหลินควยหลินถูกหวยเลย
ลงยันหลังมือ
หรือฝากเองไว้แล้วก็
ที่หลวงพ่อกำลังจุดเทียนเปลวโชติช่วงสว่างไสวชัชวาลอยู่นั้น
ปีเสีย ปีเสีย สองอันเหมือนเหมือนกันเลยสีดำประหยัด
คือท่านทำพิธี สาวน้ำตาเทียนเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์
สองสองแบบ
เขาเรียกสะเดาะเคราะห์เสริมมงคลชีวิต
คนฉลาดต้องเลือกสองแบบ
ให้กับผู้ที่จับจองนะบูชา